วัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับพี่น้อง สอบอีหยังเนี่ย
งานเข้าแล้วค่ะพี่น้อง งานเข้าแล
สอบ้เกียร์สุด
ว งานเข้าช่างตึ๋งแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย
พระเอกพระเอกอยู่มื้อนี้
ได้ยิน ได้ยินข่าวว่า ติดแล้ว ติดแล้วพี่น้อง ติดแล้วจั่งซี้ก็อุกอั่งไว้ท่าแล้วเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ โอ้ย นี่ล่ะค่ะ การทำงานของรถไถบ่ได้ราบรื่นตลอดเวลาเนาะค่ะพี่น้อง
อ้อล้อนาเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบัดค่ะ ช่างตึ๋งงานเข้าเต็มเต็มเนาะค่ะ
สโลโมชั่น
นี่พี่น้อง งานเข้าช่างตึ๋งแล้วเนาะค่ะ อยู่ของน้องพี่น้องพู้น อยู่ของน้องบ่ตีงบ่ไปบ่มาเลยเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็ใช้เวลาในการบืนโดนเติบเนาะค่ะพี่น้อง มันเป็นดินทรายค่ะ ดินทรายดินฝนดินเหลือง ฝนจำลิบมับพี่น้อง เอฟ ซี อยากรู้บ่ค่ะว่านาทุ่งนี้นาผู้ใด เดี๋ยวอิหล่าบ้านนาจะบอกให้เนาะค่ะ แทนแทนแทนพี่น้องแน่ล่ะพี่น้องพี่ บ่าวนอนนาเนาะค่ะพี่น้อง เอิ้นบ่าวนอนนาออกมาเนาะค่ะพี่น้อง มารับผิดชอบเลยเนาะค่ะ <laughs> เอิ้นบ่าวนอนนาออกมารับผิดชอบผลงานเลยเนาะพี่น้องเนาะพุ่นค่ะ ได้เอิ้นไอ้ ได้เอิ้นปู่มาลากค่ะ เอิ้นปู่ลอยมาลาก พอดีปู่ลอยเพิ่นนาติดกันเนาะค่ะกับบ่าวนอนนาเพิ่นไถอยู่นี่พอดีเนาะค่ะ บ่าวนอนนาออกมาเบิ่งเด้อนี่เด้อ <laughs> เนี่ยพี่น้องนะ โอ้ย อันนี้ล่ะค่ะ เป็น เหตุการณ์ที่หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง นาทุ่งใดที่เพิ่นล่มอีหลีพี่น้องมันก็ได้ติดได้คาจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ ก็ต้องช่วยกันบัดนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดเพิ่นบ่มีทีมงานเดียวกันเนาะค่ะ ก็ได้ไปจ้างพี่น้อง ได้ไปจ้างเพิ่นมาลากมาดึง เจ้าของรถหรือว่าเจ้าของนาก็ได้จกค่าจ้างไปพี่น้อง ขั้นต่ำห้าร้อยเนาะค่ะ แต่ละเทื่อถ้าดึงยากก็พันหนึ่งเด้พี่น้อง คันคันมาลากนี่คาอีกคันหนึ่งก็ได้จ้างมาอีกคันหนึ่งเด้ค่ะนี่ นี่คือความยากลำบากของผู้มีรถไถเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง เอารถน้อยมาลากรถใหญ่บัดนี้ <laughs> ถ้าเกิดว่า เอารถน้อยมาลากเนาะค่ะ คันบ่ขึ้นคันบ่ติง ปู่เพิ่นก็จะไปเอารถใหญ่ของเพิ่นเนาะค่ะมาลากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็ แบบเฮ็ดแบบบ่ได้เสียเวลาเนาะค่ะ ซ้ำอยู่ใกล้กันเพิ่นก็เอาคันน้อยมาดึงเบิ่งเนาะค่ะ อันนั้นสามสิบสี่แรงจ้ะพี่น้อง สามสิบสี่แรงมาดึงหกสิบนะคะ เอาดีดีเด้อช่างตึงเจ้า งานเข้าแล้วบ่าวนอนนาจะมาเบิ่งผลงานเลยนี่
ใส่ไม่ยังกับเพื่อนไปสินะคะ
โทรเอิ้นมาเนาะค่ะ เพิ่นว่าแพ็คของอยู่เพิ่นว่าเนาะค่ะ เอาจั่งใดก็หน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะค่ะ อันนี้หน้าที่ของช่างตึงมาไถนาให้บ่าวนอนนากะติดลมคาอยู่นี่ล่ะค่ะนี่ มา มาย่ำบ่ได้เด้ค่ะบัดนี้ ต้องเว้นไว้เลยเนาะค่ะ มาลงบ่ได้เนาะค่ะ มาลำบ่ได้ ต่างคนต่างหน้าที่เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของไปเนาะค่ะ บ่าวนอนนาเพิ่นก็ติดภาระเนาะค่ะ ติดไอ้หน้าที่ไอ้แอดมินขายของเนาะค่ะ แอดมินนาริตะเนาะค่ะ แอดมินแบรนด์นาริตะเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นคาแพ็คของอยู่เพิ่นบ่ได้ออกมาส่องเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นว่าจวดเลยเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ จวดไปจวดมาจวดหลายพี่น้องมึงเนี่ยล่ะ จวดหลาย <laughs> จวดหลายเนาะค่ะ คาเลยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าก็แล่นหันอยู่ เพิ่นว่าแต่มันบ่ฟัง เพิ่นว่าเนาะค่ะ ช่างตึงเพิ่นว่า เกาหัวยอกๆเลยค่ะ อันนี้เพิ่น เพิ่นบืนขึ้นเองแล้วมันบ่ขึ้นเนาะพี่น้อง ใช้ทุกวิถีทางแล้วมันบ่ขึ้นเนาะค่ะ ก็เลยต้องเอิ้นกันมาดึงมาลากเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันบาดพี่น้อง สามสิบสี่แรงจะสามารถดึงหกสิบแรงขึ้นได้บ่เนาะค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันจ้า ผลช่างตึงไอ้เพิ่นหาหม้องยึดเนาะค่ะ การยึดในการลากนี่ก็ต้องยึดให้ถูกลักษณะเด้ค่ะพี่น้อง คันเราเกาะบ่ถูกหม้องมันก็ส่ำบ่ดึงส่ำบ่ลากเนาะค่ะ เอาช่างตึงมาลุ้นพี่น้องบัดนี้ อึบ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  ขึ้นง่ายๆเด้อ ขึ้นง่ายๆเด้อ โอ้ โอ้ ผ่านฉลุย <laughs> โอ้ย เบิ่งนั่นล่ะค่ะ งานเข้าแล้วเด้อ บ่าวนอนนาเจ้า มาเบิ่งเอาโลดนี่ เจ้าได้ดำเอาแท้นี่ <laughs> ขอบคุณคุณปู่นะคะ ขอบคุณปู่ลอยจ้า ที่มาลากมาซอยมาดึงเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ไถอยู่ติดกันพอดีพี่น้อง อันนี้เราเอา อันนี้เราแบบว่าหากันเนาะพี่น้อง เราอาศัยกันพี่น้อง แลกเปลี่ยนกันเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าบ่มีญาติพี่น้องเนาะค่ะ ก็ได้จ้าง อันนี้จ้างเพิ่นเอาค่ะ แต่ว่าอิหล่าบ้านนากับปู่เราก็อาศัยร่วมแรงร่วมมือกันเนาะค่ะพี่น้อง แลกเปลี่ยนกันค่ะ อาศัยเพิ่น เพิ่นอาศัยโตเนาะค่ะ ขอบคุณปู่ลอยเด้อค่ะ คุณพี่น้องไปเบิ่งฮอยค่ะ ไปเบิ่งฮอย ลมแบบเลิกเลยเนาะค่ะคุณ คันคนลงไปก็เพียงแอวเนาะค่ะพี่น้องพู้นนะ โอ้ย เคยลากแต่หมู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้เจ้าของเจอเนาะค่ะ เจอก็มาเจอนาบ่าวนอนนาเนาะค่ะ ท่งแรกพี่น้องท่งแรก นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ไอ้แม่เพนน้องพลอยเนาะพี่น้องเนาะกับบ่าวนอนนามาดำเอาเองเนาะค่ะ <laughs> อันนี้เว้าหยอกเพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นมาดำเอาเองพี่น้องเพิ่นหว่านบ่ได้แล้วเนาะค่ะหม้องนี้ ต้องดำอย่างเดียวเนาะค่ะ
สบายสบายครับ
เพิ่นค่ะ
ขอบใจหลายๆ
<laughs>
เอาทางนี้ผมว่าเต็ม น้องไหม โอ้
ขึ้นแล้วเรียบร้อย บู๊ เบิ่งสภาพแหน่ล่ะค่ะพู้นน่ะ ไถแล้วเรียบร้อยแล้วก็ทำการเข้าคาแคเด้อพี่น้อง คาแคส่วนตัวเจ้าของเองเนาะค่ะ <laughs> จั่งนั้นล่ะค่ะพี่น้อง
ว่ามันเรื่องหาเด้
กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละไอ้สตางค์เนาะค่ะ ก็ทุลักทุเลพอสมควรเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะค่ะพู้น น้ำมันก็แพงพอแรงแล้วเนาะค่ะ ยังมาไอ้ พี่ค่ะ ค่าชำรุดค่าหยังต่างต่างก็บ่เหลือหลายค่ะพี่น้องบ่เหลือหลาย เพราะว่าปีนี้น้ำมันแพงแรงเนาะค่ะ ค่าแรงเราก็ขึ้นสูงแหน่ก็บ่ได้ เราก็เห็นอกเห็นใจผู้เพิ่นมาจ้างคือกันเนาะค่ะ นี่แหละพี่น้องพู้น
เรียบร้อยครับสบาย
เรียบร้อยค่ะ
จำซิมเศร้า
หวน <laughs> บัดห่าเพิ่นเจออัน อันหล่มคักคักอะนะ คันหนึ่งสองคันก็บ่ขึ้น
การการล่าเขาเขาก็ต้องมีเทคนิคครับ เขาต้องดึงไอ้ข้างมันโกนเขาต้องดึงข้างมันตรง
น่ะ <laughs> อันนี้เทคนิคของช่างตึงเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่รถกำลังคาเนาะค่ะพี่น้อง รถผู้ใดคาให้เอาขอลากเนาะค่ะ ไปดึงทางที่รถหล่มลงเลิกที่สุดเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือเทคนิคที่ช่างตึงเพิ่นบอกมาค่ะ
ให้ ส่วนใต้ใบมีดมันสิขึ้นง่าย
แม่นค่ะ ทางที่รถคาค่ะพี่น้อง
ลมล่องเลิกก็หาแนวขุดเอาสลิงสอดลงไปเอา มันขึ้นง่ายรถน้อยก็ดึงขึ้น
อืม ค่ะ
คอมเมนต์เขามาถามได้ครับท่านผู้ใดเจอสถานการณ์แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
รถไถแทบทุกคัน
<laughs> เบิดบั้นหินเหล็กไฟพี่น้องเอิ้นผู้เดียวค่ะ
เก่งปานใดก็ค่ารถ
<laughs> เอาเนาะค่ะ มื้อนี้อิหล่าบ้านนากับช่างตึงเนาะค่ะ ก็ได้มาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับไอ้รถไถเนาะค่ะ เกี่ยวกับรถติดหล่มให้พ่อแม่พี่น้องผู้ที่เพิ่นยังขาดประสบการณ์เนาะค่ะ รถติดหล่มรถคากะเบิ่งคลิปนี้ได้เนาะค่ะ จั่งใดเนาะค่ะ มื้อนี้อิหล่าบ้านนาเดี๋ยวจะไปตามล่าบ่าวนอนนาเนาะค่ะ มารับผิดชอบค่ะพี่น้องนี่ ช่างตึงเพิ่นว่าเอาเมาหนึ่งเพิ่นว่า <laughs> ขาดค่ายเนาะค่ะขาดค่ายอันนี้ก็เว้าหยอกเนาะค่ะพี่น้องอ้าววันนี้อิหล่าบ้านนากับช่างตึ๋งเนาะค่ะก็จะได้ทำงานกันต่อเนาะค่ะพี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอิหล่าบ้านนาชาแนลเด้อค่ะช่องทางไอช่องทาง YouTube เนาะค่ะพี่น้องอิหล่าบ้านนาชาแนลค่ะแล้วก็อีกช่องทางนึงก็คือเพจ Facebook เนาะค่ะเข้าไปกดติดตามกดถูกใจให้นำเนาะค่ะจังได๋มื้อนี้อิหล่าบ้านนากะจะเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ